เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เกมที่เพิ่งจบไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะชาลตันไป สามต่อศูนย์ ในศึกคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายโดยเกมนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าอึดอัดไม่น้อยนะครับเนื่องจากว่าทีมเยือนชาลตันมาดีทีเดียวครับถึงแม้ว่า stat หลังเกมแมนยูไนเต็ดจะดีกว่าทั้งเปอร์เซ็นต์ครองบอลและก็โอกาสยิงก็ตามและเกมนี้ครับนักเตะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมาคัสแรดฟอร์ดที่เกมนี้ยิงอีกแล้วครับและก็กดเบิ้ลมันซะเลยถึงแม้ว่าจะลงมาเป็นตัวสำรองก็ตามเรามาดู line up ตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในเกมกับชาลตันนะครับซึ่งก็ตามคาดที่ว่าเอริค เทนฮากจะมีการ rotation หลายตำแหน่งในทวันเกมนี้นะครับเป็นทอมฮีตันสี่กองหลังแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นไตเรลมาลาเซียคู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลิซันโดรมาติเนสสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับสกอตแม็กโทมิเนกับเฟล็ดสามตัวรุกมีอันโตนี่อเลฮันโดกานาโชและก็เจ้าหนูคอบบี้ไมนูที่แมตช์นี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกให้กับทีมชุดใหญ่ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็แอนโทนี่อีลังการูปเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับก็เป็นเจ้าบ้านกองทัพปีศาจแดงที่ทำได้ดีกว่าและก็มาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากลูกยิงไกลนอกกรอบของอันโตนี่ที่ปั่นด้วยซ้ายบอลโค้งเข้าเสาไกลอย่างสุดสวยเลยครับแมนยูไนเต็ดออกนำหนึ่งต่อศูนย์นาทียี่สิบเอ็ดจากนั้นนาทีสามสิบสี่แมนยูไนเต็ดก็มีข่าวร้ายแล้วครับเมื่อดิโอโกดาโลเจ็บและก็เล่นต่อไม่ไหวต้องส่งอารอนวานบิซาก้าลงสนามมาแทนแต่ก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้นะครับแมนยูไนเต็ดนำชาลตันอยู่หนึ่งต่อศูนย์มาในช่วงครึ่งหลังทีมเยือนชาลตันที่สู้และก็วิ่งทุกจังหวะทำให้แมนยูไนเต็ดต้องมีการปรับแผนด้วยการส่งสามตัวสำคัญอย่างคาเซมิโร่มาคัสแรดฟอร์ดและก็คริสเตียนเอริกเซนลงมาก่อนที่ในช่วงท้ายเกมอีกหนึ่งตัวสำรองอย่างฟากุนโดเปลเลสตี้จะส่งให้มาคัสแรดฟอร์ดยิงให้ทีมขึ้นนำสองต่อศูนย์นาทีเก้าสิบและยังไม่จบเท่านี้นะครับในช่วงทดเจ็บนาทีเก้าสิบบวกสี่คาเซมิโร่ก็ตักบอลให้กับมาคัสแรดฟอร์ดหลุดไปกดด้วยซ้ายตรงตาข่ายไม่เหลือแมนยูไนเต็ดนำห่างเป็นสามต่อศูนย์และก็จบที่สกอร์นี้ทำให้จบเกมแมนยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะชาลตันไปสามต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวครับในซีซั่นนี้ได้สำเร็จครับส่วนในคู่ที่ลงแข่งในวันเดียวกันนะครับนิวคาสเซิลก็เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปสองต่อศูนย์ครับส่วนเกมคืนนี้อีกสองคู่ในศึกคาราบาวครับนะครับก็มีฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับวูฟและก็เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ครับหลังจบเกมครับเอริค เทนฮากก็ได้ออกมายอมรับว่าทีมควรจะปิดเกมและคว้าชัยชนะได้ง่ายดายมากกว่านี้หากว่าไม่ใช้โอกาสเปลืองกันมากจนเกินไปโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับชาลตันเอาไว้ว่า ผมคิดว่าเราสร้างโอกาสได้แบบสวยๆหลายครั้งมากเลยนะ ซึ่งก็มากเพียงพอที่จะปิดเกมนี้ได้ตั้งแต่หัววันเลยล่ะ แต่เรากลับปล่อยให้คู่แข่งนะยังมีชีวิตต่ออยู่ ด้วยการที่ทำประตูเพิ่มไม่ได้ ซึ่งเราเองก็ต้องชมผู้รักษาประตูของชาลตันด้วยที่เซฟได้หลายครั้ง ผมมีความสุขนะกับฟอร์มการเล่นของเราในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก แต่ครึ่งหลังเราปล่อยให้พวกเขายังมีลุ้นอยู่ ซึ่งบางครั้งพวกเขาอาจจะมีการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีนักในพื้นที่สุดท้าย และคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงท้ายเกม แต่ผมก็มั่นใจว่านี่คือผลการแข่งขันที่คู่ควรสำหรับเราแล้วล่ะ เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก ผลงานอันร้อนแรงต่อเนื่องของมาคัส แรดฟอร์ด ณ ชั่วโมงนี้ผลงานของมาคัส แรดฟอร์ดหยุดไม่อยู่จริงครับ ห้า เกมก่อนหน้ายิงทุกเกม และในเกมนี้กับชาลตันถึงแม้ว่าจะลงสนามมาในฐานะตัวสำรองก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงเหมือนเดิมครับ แถมเกมนี้กดเบิ้ลมันซะเลย ทำให้ผลงานของแรดฟอร์ดในช่วง หก เกมหลังสุดนะครับ ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูด้วยกัน และทำให้ยอดรวมของแรดฟอร์ดในซีซั่นนี้นะครับ ยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูและก็ทำไปอีก ห้า แอสซิสต์ครับ มากันที่ประเด็นที่สองนะครับ ลิซันโดร มาร์ติเนส ลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกตั้งแต่หลังกลับมาจากฟุตบอลโลก ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าตามคาดการณ์จากหลายฝ่ายแล้ว น่าจะเป็นวิกตอร์ ลินเดเลิฟ ที่ลงสนามคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมนี้ แต่ทางเอริค เทนฮากก็จับมาร์ติเนสลงเล่นในเกมนี้มันซะเลย แต่ผลงานก็ต้องบอกว่ายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ ดุดันคุมพื้นที่ได้ดีและก็เป็นที่พึ่งในแนวรับได้อยู่เสมอครับ มาต่อกันที่ประเด็นที่สามนะครับ ผลงานอันสุดเลวร้ายของแอนโทนี อีลังกาหลังจบเกมนี้ครับ เชื่อว่าบรรดาแฟนบอลปีศาจแดงทุกหมู่เหล่าน่าจะออกมาบ่นผลงานของแอนโทนี อีลังกากันหลายคนอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เจ้าตัวมีโอกาสลงสนามอีกแล้ว และก็อยู่ในสนามมากกว่า แปดสิบห้า นาทีทีเดียว แต่ผลงานนะกลับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผลงานค่อนข้างแตกต่างกับฟากุนโด เปเรสเต้ที่ลงมาเป็นตัวสำรองแทนตัวเขานี่แหละครับ กับการอยู่ในสนามแค่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีเท่านั้น แต่ผลงานของฟากุนโด เปเรสเต้นะค่อนข้างชัดเจนอย่างมากลงมาแล้วเกมรุกของปีศาจแดงวูบวาบขึ้นทันที แถมมีหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้ด้วยนะครับ กับจังหวะจ่ายให้กับมาคัส แรดฟอร์ดยิงประตู สองต่อศูนย์ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะกันเลยนะครับ เริ่มกันที่คนแรก ทอมฮีตันได้ หก คะแนน สำหรับการลงสนามเกมแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของนายทวารตัวเก่ารายนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่มีงานยากเลยครับ ดิโอโก ดาโล หกจุดห้า คะแนน ถือว่ามีผลงานที่ดีเลยนะครับ ตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม ทว่าดันมีอาการบาดเจ็บซะก่อน ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะหนักแค่ไหน แต่เรลมาลาเซีย หกจุดห้า คะแนน ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทั้งเรื่องเกมรับแล้วก็เกมรุกสำหรับมาเลเซีย แฮร์รี่แม็กไกวร์ หกจุดห้า คะแนน มีจังหวะวางบอลยาวสุดแม่นยำให้กับการนาโชนะครับ แต่ก็มีจังหวะเสียเหลี่ยมเหมือนกันโดนแต่ลอดดากไปทีหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ไม่เจองานยากอะไรครับสำหรับเกมรับวันนี้ ลิซันโดร มาร์ติเนส เจ็ดจุดห้า คะแนน กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ และเกมนี้ก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ยังคงเล่นได้อย่างดุดันเหมือนเช่นเดิมนะครับ คุมพื้นที่ได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เกมรับพึ่งพาได้เสมอครับ สกอตต์แม็กโทมิเน่ห้าคะแนน ถือว่าวันนี้ฟอร์มไปในทางแย่เลยนะครับสำหรับแม็กโทมิเน่ไม่สามารถคุมจังหวะการเล่นได้เลยครับเฟร็ดแปดคะแนน วันนี้ต้องบอกว่าองค์ลงนะครับ คุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัด วางบอลยาวสวยๆได้หลายครั้ง เข้าสกัดก็แม่นยำ และที่สำคัญวันนี้ก็มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยครับ อเลฮันโด กานาโช เจ็ดจุดห้า คะแนน ต้องบอกว่าวันนี้ฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเจ้าหนูอเลฮันโด กานาโช ทั้งเร็วและก็คล่องตัว ทุกครั้งที่มีจังหวะกระชากบอลต้องบอกว่ามีลุ้นอยู่ตลอดนะครับ เล่นเอาแบ็คขวาของชาลตันนี่เจองานหนักตลอดทั้งเกมเลยครับ โคบี้ไมนู หกจุดห้า คะแนน เป็นการเดบิวต์ลงสนามนัดแรกให้กับแมนยูแต่ทีมชุดใหญ่นะครับ ไม่มีอาการตื่นสนาม กล้าเล่น จับบอลดี และก็ผ่านบอลได้ค่อนข้างแม่นยำด้วยครับ อันโตนี่ หกจุดห้า คะแนน นอกจากจังหวะยิงไกลสุดสวยแล้ว ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ลากบอลไปสุดเส้นหลังแล้วก็แตะคืนหลังมาตลอด ถือว่าขาดมิติไปหน่อยครับสำหรับอันโตนี่ อันโทนี่ อิลังกา สี่ คะแนน ต้องบอกว่าโคตรน่าผิดหวังเลยครับสำหรับผลงานของแอนโทนี อิลังกาไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ดูแล้วหากเล่นได้แค่นี้มีสิทธิ์เก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์อย่างแน่นอนครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ อารอน วานบิซาก้า หก คะแนน ลงมาแทนดิโอโก ดาโล แล้วก็ถือว่าสอบผ่านอยู่นะครับ เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นเช่นเดิม คริสเตียน เอริกเซน เจ็ด คะแนน ผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ต้องยอมรับว่าอันตรายทุกครั้งนะครับที่ได้เปิดบอลยาว คาเซมิโร่ แปด คะแนน พอลงมาแล้วเห็นได้ชัดว่าแดนกลางของทีมน่ะแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ คุมจังหวะเกมได้อย่างสุดยอดมากๆ และเกมนี้มีหนึ่งแอสซิสต์กับจังหวะยิงปิดกล่องของมาคัส แรดฟอร์ดด้วยครับ มาคัส แรดฟอร์ด เก้า คะแนน ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างในแนวรุกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนนี้ยิงไปแล้ว หก เกมติดต่อกัน ต้องบอกว่านี่คือตัวแบกเกมรุกของปีศาจแดงอย่างแท้จริงครับ ณ ชั่วโมงนี้ ฟากุนโด เปลเลสตี้ เจ็ด คะแนน ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสอยู่ในสนามแค่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แต่ทว่าทุกครั้งที่ได้จับบอลต้องบอกว่าดูมีความมั่นใจอย่างมาก กล้าเล่นตลอด แถมวันนี้มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยครับให้กับมาคัส แรดฟอร์ด ส่วนทางด้านเอริค เทนฮากนะครับ แมตช์นี้ทาง Manchester Evening News ให้คะแนนไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม